ไปจี้คอคุณป้าร้านขายของชำจนป้าล้มลงไปอยู่กับพื้นแบบนี้ชุลมุนชุลเกกันอยู่สักพักนะคะเหมือนว่าคนร้ายพยายามจะใช้มีดปาดคอคุณป้าให้ได้แต่คุณป้าเนี่ยก็ปัดป้องนะคะและปรากฏว่าเหตุการณ์นี้มีแต่ผู้หญิงมีแต่คนแก่ใช่ไหมคะเสียงดังเอะอะโวยวาย
อืม ครับ
มีฮีโร่มาช่วยดูกล้องวงจรปิดมุมนี้ที่กำลังปีนกำแพงแล้วกระโดดลงมาแบบนี้
โอ้โฮ
วิ่งจีวรบินเลยคือพระค่ะ
ครับ ผมมากัน2รูปนะ
ท่านได้ยินเสียงว่ามีเหตุการณ์ไม่ดีไม่ร้ายเกิดขึ้นแล้วตัดสินใจกระโดดกำแพงวัดรีบเข้าไปช่วยเหลือคุณป้าปรากฏว่าคนร้ายเองตกใจนะคะก็เลยวิ่งหลบหนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำซึ่งอยู่ใกล้กับวัดโขดหินในจังหวัดระยอง
คุณป้าบอกว่าตอนนั้นก็ยืนจัดของปกติเลยนะครับ
ค่ะ
จู่ๆคนร้ายเนี่ยบุกเข้ามาตะโกนเสียงดังบอกว่ามึงทำกูกูจะฆ่ามึงสิ้นเสียงปุ๊บมันก็มาล็อกคอป้าแล้วคนร้ายพยายามจะเอามีดมาปาดคอยืนยันนะครับไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับ